เออ นั่น
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
โอ้โห เรียบร้อย เดี๋ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ อุ้ยอุ้ยเอาเป็นอย่างคือห่าวคือดีดแทบที่นี่ ไปแล้ว
พังพังผมตาพัง
พังซะเนาะ
พัง
รถเบนซ์รถเบนซ์ รถเบนซ์ตาพริกพังซะเนาะ ดูความเจ้าเล่ห์นะ นั่น
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
โอ้โห เรียบร้อย
ถอย
เรียบร้อยเลยถึกด้าเจ้าถึกด้า
โอ้ย
ถึกด้า
ตาเต็มแท้วะ
ถึกด้า บอกเลยว่าถึกด้า สาใจแล้วมิ่งวะ จังไหนจังเป็นคนยังสี่วะ
คุณนี้ยังมากยินรถยังมาก
รถยังมาครับ รถผู้ใดมาครับ เดี๋ยว เดี๋ยว มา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 
ไป ไปเลยไป
มามามา
ไป ไป
วุ่นวายแล้วทีนี้ มาพี่มาพี่ มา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 เอามาต้อนรับแขก
ไป ต้องตาม
มารับแขกมารับแขก
ไปเลย
เอา
อยากกินกล้วย
ฮะ
หิวกล้วยแห้ง
เฮ้ย
พอ
มา มิ่ง หยุด เหงื่อท่วมตัวแล้วเออน่ะเวิ้นน่ะเวิ้นอู้ อู้เออ
ไม่เอา ไป
เออ
เฮ้ย
เบิ่งติล่ะพุ่นพุ่น
ดื้อนะดื้อนะ ไม่เลียวอย่าไม่เลียว รองเท้าไปหายไปใส่ รองเท้าเสีย
เดี๋ยว โอ้โอ้ นั่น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  เฮ็ดบาปคนอ้วนเนาะมิ่งเนาะ
เดี๋ยวออกรถออกไปเดี๋ยว
นั่นนั่นเดี๋ยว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 
ไปขอข้อไปไปขอข้อไป
ไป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 
ไปบ้านไป พูด
ไปเลยไปเลยไปเลย
มายัง คุณยายได้อะไรคุณยาย ไป
เออ เออ เออเออได้ยังครับ เฮ้ยตามแล้วครับ <laughs> ยาย ไปแล้วยาย <laughs> กล้วยบิน
กล้วยบินกล้วยบิน ไม่ดีนะไม่ชนนี่มีแต่แกก้มหัวถ้าไม่
โอ้ย กล้วยบิน ว่างันไหม
กี่ดูไหนมันกี่ดูไหน
โอ้ ย
มัวแต่มองหลังกันมิ่งเนาะชนตั้นตรงไงนี่
เดี๋ยว ดูตะกร้ากล้วยนะคะเมื่อกี้นี่ เคยเห็นบ่ค่ะกล้วยบิน ปิ้วไปก่อน
นี่
เพิ่นมาส่งกล้วย เรา
เอาเลยถอยเลย
ต้องรอเขาบ้านก่อนค่ะ ไป มวนนะครับคนอ้วน
บอกแม่มเจ็บตะกร้ามาให้
เก็บมาเลยเก็บมาเก็บมา เก็บมาเร็ว
เก็บมาเก็บมาผู้ใดสิเก็บมาผู้นั้นเก่งเอาเออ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 
เก็บมา เก็บ เก็บมา เก็บมาเร็วเก็บมา
เอามิ่งเก็บมามิ่งเออ
เก็บมาเก็บเก็บให้กิน
เออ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 
ให้เก็บให้เก็บให้กิน
เรียบร้อย
ต้มนาเนี่ย
เดี๋ยวมัดไว้ก่อนค่ะมัดประตูไว้ก่อน บ่ได้บ่ได้ดีดแห้งดีดคักดีดแน่
ดีแห้งดี
สุดยอด
ยอดเลย ยังไม่ได้วันนี้พักนี้ไม่ค่อยจะกินนมเม็ดนั่นนี่
เกือบเจ้าคือเหลือข้างเดียว
เมื่อกี้หายไปไหนไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้ตอนวิ่งใส่รถกล้วยไง หายเลยต้องหาแล้ว
ฮะ
เดินหาเลยอยู่ไหนไม่รู้
บัดนี้สิได้นำหาเกือบเด้อค่ะบัดที่นี้
เอาย่าเข้ามาเอาทีนี้เอาไว้ไหนหน่อยเนาะ
เออเอา เอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดค่ะอุ้ยพอดีเลยครับ ได้โอกาสเติมน้ำมันก่อนครับบุระเบิน เอา ให้โอกาสให้โอกาส ดูสายตา มีแบบว่า แอบเหล่มองเราด้วยนะเอ้ยอันลูกเจ้านั่นล่ะคุณนาย บักขี้ดื้อใหญ่นี่แหละ บักค้ำแหละ สุดยอด มาแล้ว บัดที่นี้ เออ อิ่มละติ อิ่มแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวอีกสักครู่อีกสักครู่ เดี๋ยวปล่อยออกมาป่วน แม่ครับพี่อาลาชมน้ำหนาคนอ้วนวะแม่ เฮ้ยสะใจแม่สะใจ เออเพิ่น เอาวนวนเวียนเวียน เดินหน้าถอยหลัง มาเร็วมาเร็วมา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  มามามา มาเร็ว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  นะกินบ่ทันอิ่มติ หึ ยังบ่อิ่มน่ะ อิ่มกะอิ่มครับ อิ่มแล้วละแม่ พูดเห็นมัดหญ้าแล้วพุ่น แซ่บบ่ หืแซ่บบ่ครับ ความสุขของมิ่งนะคะ สุขภาพจิตสุขภาพกายดี สุขภาพแข็งแรง ได้ออกไปวิ่งเล่น เล่นเมื่อยกะมาเข้าเต้า อิ่มแล้วกะออกไปแล่นเล่น เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะ แม่นบ่ สายตาเอ้ย ดึงกินแต่ปลายนะคะกินแต่ยอดค่ะนี่ บองได้มันแสบหลากะหูตัวเนาะ ต้นมันเดี๋ยวให้แม่กินครับ อาลากินยอดมันเอง นั่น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  โอ้ อยากมีผมหนามาบ่ หื เอาเออ เอ้ย เต็มปากเลย แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ นี่ละแม่ที่มาของคำว่าสุดยอดสุดยอด ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม1ไลค์1แชร์ค่ะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสม ขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่นะคะคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ